เอาละครับผมวันนี้กับนายทองเกมเมอร์ผมวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางผ่านด่านสี่จักรพรรดินะผมหรือบอสสี่ตัวผมนี่ฮะ ผมเพิ่งผ่านนะผมวันนี้ฮะโอ้โห เพิ่งจะผ่านใช้เวลาไป สิบสามหรือสิบสี่ วันนะ กว่าจะได้ของพระราชทานมาผมโอ้โห ผ่านโคตรยากไม่ได้ยากหรอกแค่ damage ไม่ถึงอะเอาไปเลยเสียเวลาอย่าเสียเวลา ไปแนะนำก่อนนะแนะนำทีมก่อน ว่าใช้อะไรอะ ไป เพิ่งผ่านนะผมเนี่ยเพิ่งได้มินมายองกูหนึ่งดาวผม เนี่ยโคตรดีอะมันจะแบบมันเพิ่มอะไรวะ เออปริมาณเนี่ยผมปริมาณ critical เนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ นะถ้าแสงจะเพิ่มสิบสองเปอร์ผมเพิ่งได้มาโคตรดี กว่าจะได้อะโอ้โหนี่ผมเปลี่ยนเซตแล้วผมผมย้ายผมเอาเซตของน้องชา เอาเอามาใส่บินมายองเอ้ยไปใส่ตัวหลักครับผมเอาของเราไปใส่น้องชาผมเนี่ยสลับกันนะ เน้นสายคีแล้วผม คอยแท็กไม่ไหวอะไม่ผ่านนะผมต้องเน้นคีต้องรีบ burst นะ คอยแท็กตีไม่ตายอะ ตีแรงแต่มันแบบยังไงไม่รู้อะมัน burst burst ไม่ตายอะถ้ามันมาพร้อมกันมันจะตายอยู่แต่มันมาทีละตัวเราต้องเปลี่ยนเทคนิคนิดนึงนะ เล่นเล่นสายคีไปผม นะเซต artifact ก็ตามนี้ เหมือนเดิม แค่สลับครับผมนี่ฮะเอาอะไรวะเนี่ยโอ้ยมัน หินแห่งพรผมใช้เปลี่ยนลด cooldown ผม แปดเปอร์เซ็นต์ cooldown skill จิตสังหาร ลด damage แล้วผม ลดพลังลดเอ้ยลดลดพลังโจมตีลด เกราะป้องกัน แล้วก็นักล่าบอสแล้วก็เป็นนี่ฮะของดีของเราซ่อนตัว ต่อไปก็เดี๋ยวผม แนะนำเลยผมไอ เขาเรียกว่าอะไร Armor Break เหรอ Armor Break ถ้าใครมีธาตุแสงแนะนำใช้ธาตุแสงครับผมผมใช้เป็นธาตุลมเพราะผมมีธาตุแสง อันนี้ก็กิ้งครับผม กิ้งธาตุแสงครับผม เดดแลนด์เออเนี่ยเดดแลนด์นะผมในเซตนี้ ไปที่จริงติดแดงนะผมผมไป up skill เออผมไป up artifact เมื่อกี้ นี่ครับผมไป เงาก็ตามนี้ ไปดูกันเลยครับผม มาผม
効率的に攻略しないと。
เตรียมตัว รีบเบรกนะรีบเบรก พยายามรีบเบรกไวๆครับผม กว่าจะผ่านโอ้โหใช้เวลาตั้งสิบสาม สิบสี่วัน
やるか。
อือ
勲章。
เอามัน
丸に捉えた。これで終わりだ。死ね。君主。
เออ ยัดไป อือ
最強ヒーラー登場。
ชาร์จเต็มโอเคแล้วก็
赤羽流一式
เอาไป
落梅。
มาเดี๋ยวเพื่อนมา
砕けろ。フレイムスピア。丸に遅い。
ตายไปซะ อืม
つまらない相手だ。
รอตีมันมาถ้ามาสองตัวต้องรอตีนะรอใช้ตีสองตัวจะได้คุ้ม
これで終わりだ。赤羽流一式落梅。
อุ้ย ใช้สมาธิได้เป็นโอเค
君主。
อืม เอามันเอามันเรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมาด่วน โอเคมาแล้ว
バラバラにしてやる。最強ヒーラー登場。これでこっちの番捉えた。砕けろ。
บุบบุบตามไปซะโอเค มามาเลยเมื่อกี้ สี่จักรพรรดิสี่จักรพรรดิ สี่จักรพรรดิ มึงได้แค่นี้เหรอสี่จักรพรรดิเออ เออฝึกมาเป็น สองอาทิตย์
バラバラにしてやる。遊びはここまで。
อืม
君主。
เออรอตีสองคนนะรอตีสองคน รอตัวนั้นมาก่อนแป๊บนึง รอเรียกเพื่อนมาก่อนโอเค ฮึบโอเค เอาไป สี่จักรพรรดิเหรอ
つまらない相手だな。
ฉันคนเดียวไม่ไหว ฮะ
これで終わりだ。
เออ
君主。
สี่จักรพรรดิเหรอ นี่เหรอสี่จักรพรรดิฝีมือ อุ้ยอุ้ย ต้องเทคเดียวดิ ต้องเทคตีเดียว เออเอามัน
君主。
บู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 สี่จักรพรรดิงั้นเหรอ สี่จักรพรรดิงั้นเหรอ ไรสุดท้าย เออสี่จักรพรรดิงั้นเหรอฮะ
つまらない相手だ。
นี่อ่ะมาเจอกับ จักรพรรดิเงาฮะ เป็นไงผมสำหรับฝีมือผมเหนื่อย ใช้เวลาสิบสามวันนี่แหละ เนี่ยพยายามเทคนิคคือพยายามเบรกเบรกให้ไวแค่นั้นแหละ ก็รีบ burst damage ไปผม ต่อไปก็อันนี้ฮะ ผู้เฒ่าสูงสุดนี่ บอสใหญ่บอสใหญ่ นี่ฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ฮะ พยายามรีบเบรกครับผมใครมีนี่ต้องใช้ฮะแนะนำคือต้องมีไอ้นี่ฮะ ไอ้ armor break เนี่ยถ้ามีสีทองฮะบอกเลยแป๊บเดียวตายฮะแป๊บเดียวเบรก แนะนำคือ เซตไอ้ นี่ฮะอันนี้แหละ <laughs> armor break ครับผม artifact ก็แนะนำ burst damage ฮะคีย์ครับผม คอยแท็กไม่ไหวครับผมผมต้องย้ายเลยฮะอืม ย้ายมาให้น้องช้าผม เปลี่ยนกันนะ ดีกว่าทิ้ง ถ้าไม่ได้มินมายองกูมาหนึ่งดาวนี่สงสัยจะไม่ไหวครับผม อาจไม่ไม่อ่านไม่ผ่านนะ ต่อไปก็ จัดการบอสใหญ่ครับผมพรุ่งนี้ไลฟ์สดครับผม อัดบอสใหญ่ จะผ่านหรือเปล่าไปจบคลิปครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมอย่าลืมมาดู ไลฟ์สดด้วยครับผม ใครไม่ผ่านอันไหนใครไม่ผ่านด่านไหนผมจัดให้ได้ให้ได้นะ รับรับผ่านนะผมรับผ่าน ไม่ต้องจ้างผมฟรี รับผ่านฟรี เนี่ยเซตคีผมโคตรดีไปจบคลิป